3-6แล้วครับ ลืมอัพสกอร์3-6ยังสู้อยู่ลูกนี้เสิร์ฟพลิกเน็ตโอ้โหเรียบร้อยดีครับ อย่าว่าถวย <laughs> ยังมาอยู่ลูกนี้นะฮะ แล้วก็ตามมาตรฐานครับ4-6ครับไล่ขึ้นมาครับห่างเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นเอง เอาละครับเมื่อกี้แทบง่วงฮะง่วงแทบหลับฮะ4-6แล้ว4-6ลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับ ถ้ามองไม่ทันนึกว่าลูกกระโดดเตะ ปวดโพ6-4ครับลืมอัพสกอร์ เสริมมาเก่งยกสวย โอ้โหแย่ลูกนี้ดีฮะ
วานเอาตีนยุ้มเอาลูกมงก็ได้
ความถนัด4-6ครับ โอ้โหเสิร์ฟพลิกเน็ตแล้วก็มาแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องตีหัวดีก็ได้ครับขอแค่เสิร์ฟดีอย่างนี้ก็พอแล้ว โอเคสวัสดีครับ ลูกนี้ก็มา โอ้โห พื้นระดับประเทศยังไม่ทันจะเกี่ยวครับมองไม่ทันครับตีหัวขนาดนี้ ตอนแรกเหมือนจะไม่มีลุ้นแล้วนะครับใน แผลนี้นะครับ 3-2 แรกข้ามหัวไม่ใช่แรกข้ามนะครับ1-3ครับแรกข้ามหัวแผลนี้ ลูกนี้บอลนะฮะบอลจะเป็นคนเสิร์ฟ เป็นหนึ่งในคนที่เสิร์ฟแพ้ล่างดี นะครับเบอร์ต้นๆของประเทศไทยครับเพราะว่า ถ้าเปรียบเทียบเวทเดียวก็เบอร์ต้นๆนะครับ ฮะ 6-5 บ่ 6-5 นะครับแล้วก็โอ้โห ยกล้นได้ครับลูกนี้เก่ง ก็เลยยกล้นโชว์เลย5-6นะฮะ โอ้โห คือจังดีสูสีแต่คนกับปากกาห้องเด็กเงี้ยเนาะ
เมียนครับมัน ช่องคนละเบียด
5-6มาดูว่าจะ ยังไงลูกนี้ เอาแล้วครับได้แรกแล้วครับ ช่วงแรกๆเหมือนจะยังตั้งหลักไม่ได้ครับตอนนี้ทุกอย่าง เหลื่อมกันไม่มากแล้ว5-6แล้วครับ 5-6ครับ แล้วก็โอ้ย ต้องแต้มเท่านั้นครับไม่มีข้อแม้อื่นลูกนี้แล้วก็6 เท่าครับเฮ้ย ยังโอ้โห นี่คือ คลาสนะครับของหนึ่งบางชัน เสียดายครับลูกนี้แฟนคลับทางฝั่ง FC บักขามร้องกันละงม ขี้หัวเน็ตหัวเน็ตจังนั้นนะ ต้องมาดูฮะว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากัน6-5ครับพี่เสกเดินมากระแทกเข้าขาขวาเก่งเก่งโลยขึ้นมาลูกนี้แล้วก็โห จะเกี่ยวให้ได้เลยครับดูความแตกต่างในการตีหัวนะครับ มันก็มีให้เห็นเล็กๆครับ 5-6ครับ ลูกนี้กระแทกมาเข้าหัวยกเข้ามาไม่ถึงกับดีแล้วก็นั่นแหละครับนั่นแหละครับยังไปอยู่ไหมยังสู้อยู่ ยกเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยครับถ้ามาจ่อขนาดนี้ แข็งแรงเหลือเกินครับมาเล่นแค่แผลเดียววันนี้ออกเต็มแน่นอนครับหนึ่งบางชัน บวกกับเกมยกที่ โอ้โห นะครับแทบจะไม่ห่างเน็ตเลยของพี่เสก มาดูว่าฝั่งเก่งบอลนะครับ จะมี เกมเกี่ยวมหัศจรรย์มาช่วยหรือไม่ครับวันนี้ 6-5 ครับไม่ห่างครับ แล้วก็มาลูกนี้ยก ได้ไหมได้ครับ นั่นแหละครับโอ้โหมีเหมือนกันครับลูกหยอด5-6 เสิร์ฟดีครับลูกนี้ แต่ยกดีมากครับ6-5ครับ เสิร์ฟมาตรงกลาง โอ้โหไม่ผ่านแปรซ้ายของหนึ่งครับลูกนี้นั่นแหละครับความแตกต่างมีให้เห็นครับ ยืนสองคนเต็มสนาม เปลี่ยนแดนครับ7-5นะครับเกม13แต้มไม่มีดิว7-5ครับ ลูกนี้เสิร์ฟดีเข้าขาซ้ายเก่งยกฝืนๆ โอ้โห มันอะไรครับเนี่ย แทบจะเล่นคนเดียวอยู่แล้วครับหนึ่งบางชัน เกี่ยวซ้ายยกขวาแล้วก็ตีหัว ทำแต้มด้วยตัวเองนะครับ เป็นความสามารถพิเศษจริงๆ เกิดจากการฝึกซ้อมล้วนๆครับไม่มีฟุกแน่นอนลูกแบบนี้ หยอดมา น่าจะ โอ้โหไม่ผ่านแปรเลยครับตอนนี้ น้ำหนักตีมันแตกต่างครับ น่าจะ ไป2แต้มเลยเฮ้ย9-5ครับท่านผู้ชมครับ ยังเสิร์ฟเข้าตรงกลาง โอ้โหน้ำหนักไม่ได้เลยครับวันนี้พี่ยัน แต่ลูกนี้ก็ทำพลาดไปครับเจ้าเก่งเอ้ยเจ้าหนึ่ง เมาดราม่าครับ
ไม่กำลังใจไม่กำลังใจ
เมาดราม่า เบียร์ไหมฮะ
โอ้ย
เอ้ย5-9ครับดูความพิเศษของลูกเสิร์ฟนี่แหละครับ ไกลลูกนี้นั่นมาแล้วครับ1แต้ม
ดึงบ่ เขายินไอ้บ่บ่ เขายินไอ้บ่บ่
เขาจำไม่ได้หรอก
มันบ่
ตามมาที่6-9ครับ
ไล่สดทั่วสนามเลย
นิสัยบดีเนาะ
บ่เฮากลัวประกาศหรือเปล่าที่แรกเลย
บกล้าแม่นบกล้าครับ
บ่กล้าเหมือนเตะมัน บ่เตะ
ยัง
เตะบ่
บ่รู้ว่าเบิ่งเขาคือฉ่ำครับ
ผมเก่งเลย
แค่ก็400,000 500,000ไป
คนแกนเสียหลายเลยแม่นบ่
9-6โรยมาลูกนี้ โอ้โหยังโอ้ โชคดีครับลูกนี้10-6แล้วครับ แล้วก็นั่นแหละครับความ พิเศษของผู้ชายคนนี้เสกสรรทับทองเสิร์ฟพลิกเน็ตลงไป ไม่มีเสียงเชียร์ครับมีแต่เสียง นะฮะพูดคุย แสดงทัศนะระหว่าง นะครับคนข้างๆตอนนี้ 11-6แล้วครับลืมอัปเดตสกอร์ ลูกนี้บอลจะยังยื้อฮะ61กระแทกมาเข้าหัว แล้วก็จุดนัดพบ เรียบร้อยครับ ทั้งการกระโดดทั้งการสะบัดนะครับ ทำได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆครับเจ้าหนึ่งบางชัน11-6โอ้โหยังไงก็โดนนะ อย่างนี้น่าจะมีเหลี่ยมแก้แผลแก้กันหรือเปล่าครับ แปรข้ามฟรีหนึ่งกับบอล6-11 11-6ลูกนี้มา ลากตีหัวเองครับเก่งบักขามได้อยู่6-11ครับเสิร์ฟยังไงเสิร์ฟมาตรงกลางหูโค้งเห็นนะครับลูกเสิร์ฟ ยังเกี่ยวได้อยู่ใส่สกอร์ไหม แล้วก็ยังเป็นหนึ่งบางชันครับลูกนี้ ไปไหน เมาบ่ครับ ครับ ลูกนี้มาตัดสวย โอ้โห ก็อย่างว่านะครับมันลูกตีหัวก็ การ จ้องการมองในการเกี่ยวมันก็ ไม่น่ากลัวเหมือนลูกเตะ โอ้โหพี่เสก โดนแล้วครับโดนเกี่ยวแล้วครับนี่แหละครับ มาแล้วครับห่างๆ ฟังแต้มจากกรรมการ วันนี้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับพัดพงเดชเจริญครับพี่ต้นนะฮะ7-11ครับเสิร์ฟสวยหูนิดเดียว 11-7ครับ โยงมาลูกนี้รับหนึ่งโยกขึ้นมา โอ้โห ตีออกเฉยเลยครับโอ้โห พี่หันลูกนี้ตีหัวออกครับ ลูกเดียวเกมครับตอนนี้ท่านผู้ชม 12-7ครับต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ขอ challenge เลย ลูกนี้เป็นไง ออกครับ <laughs> อ้าว ชิบหาย แล้วก็ กดผิดปุ่มครับเมื่อกี้ขออภัย ก็เป็นคู่ใหญ่นะครับคนให้ความสนใจเยอะคู่นี้แต่ก็สกอร์ค่อนข้างออกมาขาดเลยทีเดียว 12-7 บอลยังโอ้โหนั่นแหละครับเป็น ช็อตสุดท้ายของเกมนี้นะครับเป็นเสกหนึ่งเอาชนะเก่งบอลยันไปสวยงามครับสกอร์ 13-7 โอ้โห
แอดมินกลับบ้านนี้ด้วย
เอาละครับก็เจอคู่ต่อไปครับ มันแน่นอน